ไง ฉันเชอรีลจากออริกอน จะว่าไปถ้าคุณไลค์วิดีโอนี้และติดตามช่องไดอารี่ส่วนตัว คุณจะได้มีหน้าร้อนที่ลืมไม่ลงแน่ คุณพ่อฉันทำธุรกิจของตัวเอง และแม่ฉันเป็นแม่บ้าน พ่ออยากมอบธุรกิจให้กับฉัน และท่านก็เตรียมตัวฉันตั้งแต่เด็กๆ ระหว่างที่เด็กคนอื่นได้เล่นและได้วิ่งข้างนอก ฉันต้องนั่งอยู่บ้านพร้อมกับหนังสือน่าเบื่อ พ่อชอบแข่งม้าและมักพาฉันไปที่สนามแข่งตลอด ฉันแทบไม่มีเวลาว่างเลย แต่ฉันก็ยังหาเวลาให้งานอดิเรกโปรดได้เสมอค่ะ ฉันรักการร้องเพลง ฉันได้แรงบันดาลใจจากการแสดงของนักร้องที่ชอบจนฉันแต่งเพลงขึ้น ครูสอนดนตรีที่โรงเรียนชอบมากค่ะ คุณเชื่อไหม ลูกสาวคุณมีพรสวรรค์ค่ะ เราควรส่งเพลงของเธอไปประกวดนะคะ เธอจะไม่เสียเวลากับเรื่องไร้สาระแบบนั้นเด็ดขาด แต่เชอริลเรากลับแล้ว วันถัดมาครูคนนั้นก็ไม่มาสอน แล้วภายหลังฉันก็บังเอิญได้ยินเธอคุยกับครูใหญ่ ผมขอโทษนะ แต่คุณกิลเบิร์ตคือสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรา ผมปฏิเสธเขาไม่ได้ เฮ้ย เธอโดนไล่ออกเพราะว่าพ่อฉัน จากวันนั้นมาฉันก็เริ่มทำตัวดื้อและโดดเรียนวิชาที่พ่อลงให้ เลิกทำตัวแบบนี้สักที ลูกควรดีใจนะที่ครอบครัวเรารวยมากแบบนี้นะฉันยังแอบแต่งเพลงต่อไป แต่วันหนึ่งพ่อแม่ฉันก็รู้ ลูกโดนกักบริเวณ พ่อจับฉันลงเรียนมากขึ้นกว่าเดิม และไม่นานฉันก็ไม่เหลือเวลาไปทำงานอดิเรกแล้ว นั้นฉันเองตอนอายุสิบเจ็ด ฉันเป็นลูกสาวสุด perfect และคำว่าพักก็ไม่มีอยู่ในสมองฉันเลยค่ะ ฉันกลายเป็นนักเรียนยอดเยี่ยมของโรงเรียน ชนะการประกวดวิทยาศาสตร์เพียบ และเพิ่งทำโปรเจกต์พิเศษเสร็จ จะว่าไปฉันกำลังไปนำเสนอเลยค่ะ โปรเจกต์นั่นควรจะเป็นชัยชนะของฉัน แต่ไม่มีอะไรเป็นไปตามแผน ตอนที่ฉันยืนบนโพเดียม จู่ๆฉันก็รู้สึกปวดแสบในอก และหายใจลำบาก ดวงตาของฉันพร่ามัว ฉันหมดสติไปและตื่นมาในโรงพยาบาล เธอต้องพักอยู่ที่นี่อีกนานแค่ไหน เธอมีอาการหัวใจล้มเหลวอย่างน้อยรักษาอย่างครอบคลุมเป็นเวลาหนึ่งเดือนครับ จังหวะนี้ไม่เหมาะเลย เรามีแผนอยู่ตั้งเยอะนะ ตลอดสองสามอาทิตย์ต่อมายากที่สุดในชีวิตฉันเลย ตอนแรกพ่อแม่ฉันก็มาเยี่ยมทุกวัน แต่แล้วพวกท่านก็เลิกมาหา ทันทีที่ฉันรู้สึกดีขึ้นหน่อย พ่อก็ส่งครูมาที่โรงพยาบาล เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นครับเธอต้องพักผ่อนนะ แผนของพ่อโดนจับได้และนั่นทำให้ท่านยั่วมากเลย วันหนึ่งฉันอยู่ในห้องพักจู่ๆก็ได้ยินเสียงเพลงจากหลังกำแพง ปรากฏว่ามีหนุ่มหล่อย้ายมาที่ห้องพักข้างๆฉัน เขาเห็นฉันแล้วก็ส่งยิ้มให้ นั่นทำให้ฉันผงะไปอย่างแปลกใจ และล้มก้นจ้ำเบ้า เธอโอเคไหม เขาชื่อว่าทราวิส เขาเป็นนักแต่งเพลง และสักวันอยากจะปล่อยอัลบั้มของตัวเอง จากวันนั้นมาเราก็คุยกันบ่อย เพราะว่าเขาฉันเลยจำความชอบดนตรีในสมัยเด็กได้ พวกเราได้เขียนเพลงด้วยกันด้วย พ่อแม่สนับสนุนความฝันนายไหม พวกท่านดีมากเลย พวกท่านเคยก่อตั้งบริษัท แต่หุ้นส่วนกลับหักหลังพวกท่านแล้วก็ขโมยไป จากนั้นเราก็ลำบากกันมาตลอด แม่กับพ่อต้องขายบ้าน แล้วเราก็ย้ายกันไปนอกเมือง พวกท่านจ่ายค่ารักษาให้ฉันที่คลินิกนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่ฉันโชคดีมีมูลนิธิจ่ายให้แทน หัวใจนายเองก็มีปัญหาเหรอ ใช่ แต่อาการไม่หนักเท่าเธอหรอก นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะฉันขอห้ามลูกสาวไม่ให้เสียเวลากับเรื่องนี้นะเชอริลแต่งกลอนเก่งมากครับและเสียงเธอก็เพราะด้วย ถ้าดีขึ้นแล้วก็รีบๆไปทำเรื่องที่มีประโยชน์ซะพ่อไม่ได้ทุ่มจ่ายเงินค่าเรียนเพื่อให้ลูกเลิกกลางคันเนอะ ขอโทษนะครับแต่ว่าตอนนี้เธอยังฝืนสุขภาพตัวเองไม่ได้ครับทราวิสใกล้ได้กลับบ้านแล้วแต่เขาก็มาเยี่ยมฉันตลอดเราแต่งเพลงจนเสร็จแล้วเขาก็ส่งไปตามบริษัทเพลงต่างๆให้พิจารณาสัปดาห์ต่อมาคุณหมอก็มาบอกข่าวดียินดีด้วยนะหนูจะได้กลับบ้านแล้วตอนเย็นพ่อแม่จะมารับนะ ฉันดีใจที่จะได้ออกจากโรงพยาบาลสักทีแต่ว่าไม่มีใครมารับฉันแม่กับพ่อไม่รับโทรศัพท์แล้ววันถัดมาฉันก็บังเอิญเห็นข่าวว่าพวกท่านไปดูแข่งม้าไอการแข่งงี่เง่าสำคัญกว่าฉันอีกงั้นเหรอเด็กข้างๆพวกท่านนี่ใครอ่ะในที่สุดพวกท่านก็จำฉันได้หนึ่งวันให้หลังพ่อก็กรุณาส่งคนขับรถมารับฉันพอฉันถึงบ้านฉันก็อึ้งไปเลย นี่ใครคะ นี่แคสซี่เราอุปการะเธอมาคิดสิว่าฉันช็อกขนาดไหนตอนรู้ว่าพ่อแม่ฉันอุปการะเด็กคนนั้นมาเมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนเธอยอมเรียนทุกคลาสแล้วก็ทุกคอร์สที่พ่อลงให้หนูชอบใช่ไหมล่ะชอบค่ะแม่กับพ่อหาคนมาแทนฉันและหน้าเราดูคล้ายกันด้วยซ้ำน่ะ ลูกพลาดอะไรไปเยอะเพราะว่าอาการป่วยลูกควรจะรีบตามให้ทันเนอะถ้าไม่อยากให้พ่อผิดหวัง นั่นคือวินาทีที่ฉันหมดความอดทนพ่อไม่เคยถามหนูเลยว่าอยากจะได้อะไรที่พ่อสนก็มีแต่แผนที่ผิดพลาดพ่อไม่ถามไถ่สุขภาพหนูสักคำหนูทนไม่ไหวแล้วนะหนูอยากจะเป็นนักแต่งเพลงเลิกทำเหมือนหนูเป็นแค่ม้าแข่งที่ต้องเคี่ยนต้องฝึกสักทีเถอะนะดูเหมือนว่าพ่อจะพนันม้าผิดตัวนะแต่พ่อมีม้าใหม่แล้ว การทะเลาะกันนี้ทำให้ฉันทบทวนทุกอย่างใหม่ฉันจะเริ่มชีวิตใหม่ฉันเลิกเรียนทุกคลาสที่พ่อยัดให้ฉันเรียนและใช้เวลาว่างทั้งหมดเพื่อแต่งเพลงแน่นอนทราวิสกับฉันยังเจอกันอยู่วันหนึ่งฉันเห็นรถพ่อระหว่างที่เราอยู่ด้วยกันในเมืองฉันก็เลยรีบซ่อนตัวแต่ครั้งถัดมาฉันโชคไม่ดีเท่าไหร่และพ่อก็เห็นเราแน่นอนว่าพอถึงบ้านพ่อก็อาละวาดพ่อไม่อยากเห็นลูกกับไอ้ขี้แพ้นั่นอีกนะทราวิสไม่ได้ขี้แพ้นะเขาเป็นนักดนตรีที่มีความสามารถและเป็นคนดีด้วยพ่อขังฉันเอาไว้ในห้องแต่หยุดฉันไม่ได้หรอกฉันมีเป็นพันวิธีในการหนีออกจากบ้านหลังนี้มันก็คงจะโอเคดีถ้าเกิดว่าไม่มี ดูหนูเหมือนพี่เลยอะเฮ้ยถ้าเกิดว่าไม่มีแคสซี่นะคะเธอเอาของของฉันไปและเลียนแบบฉันทุกอย่างวันหนึ่งจู่ๆเธอก็โดดเรียนเพื่อมาแต่งเพลงในสมุดโน้ตเมื่อพ่อแม่ฉันรู้พวกท่านก็คลั่งเลยลูกเป็นอิทธิพลที่ไม่ดี ยายเด็กนั่นคอยสร้างเรื่องให้ฉันและทำให้ฉันหงุดหงิดวันหนึ่งทราวิสกับฉันได้รับสายจากบริษัทเล็กๆและเราได้รับเชิญให้ไปออดิชั่นสด นี่มันวิเศษไปเลยอ่ะหนูอยากไปด้วยอ่ะไม่ถ้าอยู่บ้านไปอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครด้วยล่ะ ฉันมาถึงบริษัทก่อนทราวิสและตัดสินใจรอเขาที่ทางเข้าแต่แล้วฉันก็เห็นรถของพ่อมาจอดใกล้ๆพ่อดันฉันขึ้นรถและขับพาฉันกลับบ้านปล่อยหนูนะพ่อไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ พ่อเป็นพ่อของลูกพ่อจ่ายเงินให้ลูกและลูกจะต้องฟังพ่อด้วย พี่บอกไม่ให้หนูว่าบอกใครไปไหนแต่ว่าพ่อไม่นับใช่ไหม หุย เราไม่ได้โอกาสที่สองหลังจากฉันพลาดการออดิชั่นไปมันไม่แฟร์เลย วันถัดมาพ่อกับฉันทะเลาะกันอีกรอบ ช่วงนี้ลูกดีแต่ทำตัวไร้ประโยชน์จริงๆ แต่พ่อเจอทางออกที่เข้าท่าแล้ว เพราะว่าลูกไม่อยากสืบทอดบริษัทพ่อ พออายุสิบแปดลูกต้องแต่งกับลูกหุ้นส่วนของพ่อนะ นี่พ่อล้อเล่นเหรอ นี่ไม่ใช่ยุคกลางแล้วนะ แต่พ่อจริงจังค่ะ และไม่นานเราก็มีแขกมา ทอมลูกชายหุ้นส่วนของพ่อได้เป็นคนที่น่ารังเกียจมาก ผู้หญิงเนอะแต่งเพลงไม่ได้หรอก พวกเธอทำเป็นแค่ช้อปปิ้งแล้วก็ใช้เงินเท่านั้น ความเห็นของคนที่มีแครอทติดฟันจะไม่ถูกนับนะ ฉันปั่นประสาทเขาตลอดมื้อค่ำวินาทีที่แขกออกไปพ่อฉันก็วีนใส่ฉันตามคาด คิดว่าตัวเองทำอะไรอ่ะ หนูไม่อยากข้องเกี่ยวกับคุณชายแครอทนั่น หนูจะไม่คบกับเขาหรอก พ่อจะทำให้ลูกเปลี่ยนใจ เมื่อทราวิสกับฉันนัดซ้อมกันในสองสามวันให้หลัง แต่เขาก็ดูเศร้าๆ นี่นายมีอะไรหรือเปล่า พ่อแม่ฉันพยายามสร้างธุรกิจใหม่ แต่พักนี้เหมือนมีใครขวางพวกท่านน่ะ พนักงานตรวจสอบเจอการละเมิดกฎที่ไม่มีจริง ก็เลยโดนปรับอยู่เรื่อย จากนั้นฉันก็นึกถึงครูสอนดนตรีคนนั้นที่โดนไล่ออกจากโรงเรียนในทันที ฉันรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ หลังฉันรู้ว่าเป็นฝีมือพ่อฉันก็คิดแผนได้ ฉันจะแสร้งทำเป็นยอมแล้วก็คบกับทอม แต่นายกับฉันจะแอบเขียนเพลงกันต่อนะ คบกับทอมเหรอ ทำไมไม่รู้เขาถึงไม่ชอบแผนฉัน แต่เราไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้ ฉันทนอยู่กับทอมในบ้านเรา ไปดูหนังกับเขาสองสามครั้ง และไม่พูดอะไรเลยตอนข้าวโพดคั่วติดฟันเขา พ่อฉันหลงเชื่อแล้วก็เลิกยุ่งกับทราวิส วันหนึ่งทราวิสกับฉันคุยกันเรื่องเพลงใหม่ มือของเราก็บังเอิญแตะโดนกัน วินาทีนั้นจู่ๆฉันก็รู้ตัวว่าฉันมองเขาเป็นมากกว่าเพื่อน วันหนึ่งทราวิสเห็นทอมระหว่างฉันไปเดินเล่นด้วยกัน ทำไมเขาดูคุ้นๆก็ไม่รู้นะ อาจจะเห็นเขาในเมืองก็ได้ เขาชอบไปดูการแข่งม้ากับพ่อบ่อยๆ แต่ฉันว่าคงไม่สำคัญหรอก แข่งม้าเหรอ นั่นไง ฉันรู้ว่าพ่อทอมเป็นใคร เขาคือคุณแบล็กไอ้เลวที่เป็นหุ้นส่วนของพ่อแม่ฉัน เพียงเพื่อจะขโมยบริษัทของพวกท่านน่ะ ฉันต้องรีบไปบอกพ่อเรื่องนี้แล้ว อีกไม่นานท่านก็จะดีลธุรกิจกับคุณแบล็กเหมือนกันจู่ๆทราวิสก็กอดฉันแล้วก็ดึงฉันเข้าไปใกล้ ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ และจะไม่ทิ้งเธอแน่นอน แล้วเขาก็จูบฉัน นั่นคือเรื่องที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตฉันเลย พอพ่อแม่ฉันกลับมาบ้าน ฉันก็พยายามเตือนพวกท่าน แต่พวกท่านก็ไม่เชื่อฉัน ลูกกุเรื่องขึ้นมาเองชัดๆ ฉันพยายามโน้มน้าวพ่อต่อ แต่แล้วแคสซี่ก็เข้ามาในห้องนั่งเล่น หนูขอแนะนำนี่ฟิลิป เพื่อนร่วมห้องหนูเองค่ะ วินาทีต่อมาเธอก็จุ๊บแก้มเขา ทำอะไรเนี่ย หนูอยากจะเป็นเหมือนเชอรีว่ะ แล้ววันนี้หนูก็เห็นพี่จูบทราวิสแบบนี้เลย นี่ลูกยังคบหากับไอ้ผู้ชายขี้แพ้นั่นอยู่เหรอ ลูกพยายามจะหลอกพ่อหรือไงเนี่ย เขาไม่ใช่ขี้แพ้นะ ฉันทนไม่ไหวแล้วและออกมา พี่คะรอเดี๋ยวก่อน หนูไม่ได้อยากให้พ่อดุพี่แบบนี้นะ อย่ามายุ่งนะ หนูไปด้วยได้ไหม เข้าป่าแล้วก็หายหายไปสักทีเถอะ ฉันรู้ว่าฉันพูดแรงไปแต่มันก็อดไม่ได้ พอฉันเจอทราวิสเขาก็ปลอบฉันและทำให้ฉันเย็นลง เราเดินไปรอบเมืองอยู่ ก็มีรถคันคุ้นๆมาจอดข้างๆเราและทอมก็ลงมา นี่คือคนที่เธอเลือกแทนฉันเหรอ ฉันจำครอบครัวทุเรศของนายได้ พวกนายมันขี้แพ้ ทราวิสพยายามจะเข้าไปต่อยเขาแต่ฉันก็ห้ามเอาไว้ทัน ไม่คุ้มหรอกนะ ทราวิสชวนฉันเข้าไปบ้านเขา แล้วแนะนำฉันให้รู้จักพ่อแม่เขา พวกเขาดีมากเลย และแม้ว่าจะจน พวกเขาก็เป็นครอบครัวจริงๆ มีช่วงหนึ่งแม่ฉันเริ่มโทรหา ตอนแรกฉันก็เมินไม่ยอมรับสาย แต่ในที่สุดก็กดรับจนได้ แกสซี่อยู่ด้วยหรือเปล่า เธอหายไปนะจ๊ะ ฉันต้องกลับบ้านและช่วยพ่อแม่ตามหาเธอ มีช่วงหนึ่งตาฉันก็มองไปยังป่าแห่งหนึ่งที่ใกล้ๆ ฉันบอกให้เธอเข้าป่าหายหายไปซะ เธอจะทำแบบนั้นจริงเหรอ ฉันมุ่งหน้าเข้าป่าแล้วก็ตะโกนชื่อเธอ แต่ไม่มีใครตอบ จากนั้นฉันก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ใกล้ๆ แคสซี่ หนูหายไปในป่าแล้ว พี่ยกโทษให้หนูแล้วใช่ไหม หนูขอโทษที่พ่อตวาดใส่พี่เพราะว่าหนูนะ ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันไม่น่าพูดแบบนั้นเลยอะจู่ๆฟ้าก็มืดและฟ้าก็ร้องมาแต่ไกล เราไม่ทันได้ออกจากป่า ฝนก็เริ่มตก เราก็เลยหลบในกระท่อมของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ หนูอยากมีเพื่อนมากๆ หนูไม่มีเพื่อนสนิทเลยตั้งแต่คุณแม่หนูเสียไปอะแม่เธอเสียแล้วเหรอ ไม่กี่เดือนก่อน หนูดีใจที่ยังมีพ่อ ฉันเคยมาเยี่ยมเรา ให้ของขวัญตอนช่วงวันหยุดและ อ้าว พ่อบอกว่าหนูห้ามเล่าเรื่องนี้ คำพูดของแคสซี่ทำฉันช็อก แต่ก็ให้ไอเดียฉันด้วย วันถัดมาฉันโทรหาทราวิสและพาเธอมาด้วย เราสองคนช่วยกันถามเธอเรื่องบ้านที่เคยอยู่ด้วยกันกับแม่ พี่อยากจะไปที่นั่นเหรอ แม่หนูเก็บกุญแจสำรองเอาไว้ในกระถางต้นไม้เสมอเลยค่ะ แคสซี่บอกที่อยู่คร่าวๆให้เรา แล้วก็เจอบ้านเธอจากคำอธิบาย ระหว่างทราวิสไปคุยกับเพื่อนบ้านเธอ ฉันก็เจอกุญแจสำรองและแอบเข้าไปข้างใน นี่มันรูปพ่อนี่นา ไม่นานจากนั้นฉันก็เจอไดอารี่ที่เป็นของผู้หญิงที่ชื่อว่าเมอริดิต อ่านไดอารี่ส่วนตัวของคนอื่นมันไม่ดี แต่ว่าฉันต้องขุดเรื่องนี้ให้รู้เรื่อง พอฉันอ่านไดอารี่มันก็ชัดเลยว่าพ่อเคยเป็นชู้กับเมอริดิต นี่แคสซี่เป็นน้องสาวฉันจริงๆเหรอเนี่ย เพื่อนบ้านทุกคนซุบซิบกันเรื่องนี้ พวกเขาบอกว่าหลังการตายของเมอริดิต พ่อเธอก็รับลูกเขาไปเอง ฉันช็อกมากๆเลย และตัดสินใจบอกพ่อแม่เรื่องนี้ แม่ฉันมีสิทธิ์รู้ความจริง อย่ามาสอดเรื่องนี้นะ มันไม่ใช่เรื่องของลูกนะ ไปใช้เวลากับทอมแทนสิ พ่อเขากับพ่อจะปิดดีลใหญ่กันแล้ว นี่เอาจริงเหรอ พอหนูบรรลุนิติภาวะเมื่อไหร่ หนูจะย้ายออกไปจากบ้านนี้แน่ พ่อฉันหน้าแดงแล้วก็เริ่มตวาดฉัน ฉันกำลังจะตวาดกลับแต่จู่ๆก็รู้สึกปวดแสบในอก มันหายใจลำบาก ฉันแทบจำไม่ได้ว่าโดนหามส่งโรงพยาบาลตอนไหน อาการเธอกำเริบครับ และต้องคอยเฝ้าสังเกตอาการอยู่อีกสักพักเลย ฉันไม่มีคนมาเยี่ยมเป็นอาทิตย์ คุณหมอชอบบ่นว่าทราวิสชอบมาป้วนเปี้ยนข้างนอกบ่อยๆ พอฉันดีขึ้นและได้เจอเขาสักที เขาก็ดีใจจนหน้าผ่องเลย ฉันได้รับการตอบรับจากบริษัทดนตรีใหญ่แล้ว ไม่คิดไม่ฝันเลยจริงๆ ว่าพวกเขาจะอ่านเมลที่ฉันส่งไปหาด้วย แต่ว่าพวกเขาตกลงมาเป็นสปอนเซอร์ให้เรา ฉันดีใจสุดๆเลยค่ะ ดีใจมากจนไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี คนมาเยี่ยมต่อมาก็คือแม่ สภาพท่านดูแย่มากเลย สองสามวันนี้เกิดเรื่องหลายๆอย่างเลยจ้ะ ลูกพูดถูก หลังพ่อของลูกเซ็นสัญญากับคุณแบล็กพ่อก็โดนใส่ความและเสียบริษัท แน่นอนว่าเราไม่ปล่อยไปเฉยๆ เราจ้างทนายติดต่อตำรวจ และพิสูจน์ว่าคุณแบล็กเป็นมิจฉาชีพ เขาหนีไปต่างประเทศพร้อมกับทอมแล้ว และแม่ฉันก็ร้องไห้โฮและเล่าเรื่องแคสซี่ แม่รู้มาตลอดว่าเธอเป็นลูกเขาจริงๆ แม่แค่ใจเสาะจนไม่กล้าทิ้งเขาไป แม่ทำอะไรไม่ได้นอกจากการใช้เงิน จากนั้นแม่ก็จับมือฉันและพูดสิ่งที่ฉันไม่เคยได้ยินท่านพูดมาก่อนเลย ลูกเก่งมาก อย่าไปฟังใคร และเลือกทางตัวเองนะ ลูกทำได้แน่จ้ะ ไม่นานทราวิสกับฉันก็ปล่อยอัลบั้มและเป็นที่โด่งดังมาก ฉันอายุสิบแปดแล้วและหาเงินมากพออยู่ได้ด้วยตัวเอง ทราวิสช่วยครอบครัวและชีวิตพวกเขาก็ดีขึ้น วันนี้เรามีแขกพิเศษมาร่วมด้วยค่ะ นี่คือแคสซี่พร้อมกับเพลงใหม่ของเรา ทำตามอย่างฉัน ฉันแทบไม่ได้คุยกับพ่อแม่เลย แต่บางทีพ่อก็ให้ฉันเจอน้องสาวบ้าง ตอนแรกฉันก็กังวลว่าพ่อจะกดดันเธอเหมือนกับที่ทำกับฉัน แต่ดูเหมือนหลังโดนคุณแบล็คหักหลัง มันจะสอนบทเรียนให้ท่าน <laughs> ฉันเลือกทำสิ่งที่ตัวเองรักที่สุด และชีวิตฉันก็เครียดน้อยลง และไม่รู้สึกหนักใจอีก เพราะงั้นฉันก็ขอแนะนำหน่อยนะ ฟังเสียงหัวใจตัวเองและทำสิ่งที่ชอบที่สุดนะ